เนี่ยค่ะ มีที่แดงๆแล้วอ่ะ ก็เก็บไปชิมพริก นี่ก็เป็นพริกที่เก็บมาจากในสวนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะเอามาชั่งนะ โอ้โห แดงกับเขียวผสมกัน ฮัลโหล ผู้ใดจ้า มันยายเย็นปะจ้า โอ้ อันนี้เย็นข่อยมีบักพริกหลายหลายจ้า บักพริกก็เก็บ ปลอดสารจ้า หลายเลย ยายเย็นเอาบอ ขายถึกๆ <laughs> โทรหาแม่ค่ะ เอา พริก นึกว่าโทรศัพท์ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยววันนี้หนิงจะพาทุกคนไป ดูพริก iPhone นะคะ พริก iPhone ปีนี้เป็น iPhone 10 นะคะ ซึ่งหนิงปลูกพันธุ์ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มแดงแล้ว โหระพา โอ้ยทุกคนโหระพาหนาว หนาวโดนความหนาวก็เฉาเลย เนี่ยเป็นสีแบบไม่สดแล้วนะคะ เขาจะวายแล้ว เพราะว่ากลางคืนเนี่ยอากาศเย็นมากๆ ไม่สวยเลย แต่ก็มีความหอมของเขาเนาะ เราไปใส่แบบ ถ้าต้มนั่นต้มนี่ก็เอาไปใส่แล้วก็มันก็มีกลิ่นให้เราเนาะ ถึงไม่สวยก็ไม่เป็นไร โอ้ย เนี่ยค่ะ มีที่แดงๆแล้วอ่ะ ก็เก็บไป ชิมได้เลยเนี่ย เดี๋ยวนี้กัดให้ดูไหม มันเปื้อนๆหน่อยนะ แต่ก็ อยากชิม เริ่มแดงแล้วล่ะ เก็บเดือ มันสามารถทานได้แล้วนะทุกคนนะ นี่ดูค่ะ นี่นู่นนู่นไอ้ต้นนั้นยิ่งแบบใหญ่กว่านี้อีกทุกคน แต่เนี้ยเริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ถ้าเราเด็ดแล้วเอาไปไว้ในบ้านเนี่ยก็จะแดงเองนะ อันนี้คือแก่แล้วเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ย เม็ดใหญ่มากค่ะทุกคนดู นี่ ใหญ่กว่าเดิมยิ่งใหญ่เกรียงไกล โอ้โห นี่ด้านนี้จะแดงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวนิ้งจะเอาไปชิมทั้งเขียวทั้ง อันนี้จะแดงแล้วเนี่ย อากาศก็ยังดีอยู่นะหนึ่งว่าก็ไม่อยากเก็บเท่าไหร่ แต่ก็ อยากเอาไป ชิมแล้วกันเนาะ นี่เอาอันนี้ข้างบนดู โอ้หัก <laughs> นี่หนิงตัดใบข้างบนออกนะคะ เพื่อให้มาบำรุงข้างล่างนี้ ยอดตรงนี้ก็ตัดออกนี่นะชิมมันคือเขียวให้ดูทุกคน ชิมพริก ใกล้จะหวานแล้ว ลิปสติกติด <laughs> ใกล้จะหวานแล้วค่ะเนี่ย มันยังไม่หวานมาก เพราะว่ามันยังไม่แดงเนาะ มันยังไม่สุก ความเฟื่อน ความ จืดมีนิดๆเริ่มหวานมาเยอะ แต่ถ้าแดงเนี่ยหนึ่งจะเอาไป กินกับ น้ำพริก ข้าว เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำเมนูอะไร ต้นนี้ยิ่งดกอ่ะทุกคนดู ดกมาก ดกมาถึงยอดนี่ อันนี้เป็นพันธุ์พริกที่ชื่อว่า Spitz Paprika นะคะ Spitz Paprika ซึ่งมีรสชาติหวาน หนิงก็เลยเรียกว่าพริกหวาน iPhone มันอันใหญ่ก็เป็น iPhone 10 รุ่นเนี้ย มันออก iPhone 11 หรือยัง หนิงจะเด็ดเพื่อให้มันไปบำรุง อันนี้ต้นนี้ดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 โอ้11 จะเรียกผลเลยเม็ดดีมันใหญ่ นี่มาดูตรงนี้นะคะ นี่จะให้ดู นี่ ก็ Spitz Paprika เหมือนกัน ปกติแล้วเนี่ยหนิงจะปลูกพันธุ์นี้นะคะนี่เห็นไหมหนิงจะปลูกพันธุ์นี้แต่ก่อนทุกๆปี ทีนี้หนิงไปเจอพันธุ์ที่ใหญ่กว่าเดิม คือพันธุ์นั้นเมื่อกี้นี่แหละนะคะ Spitz Paprika เมื่อกี้แหละหนิงก็เลยเอาเมล็ดเก็บไว้แล้วก็ปลูก อันนี้คือที่หนิงปลูกประจำนะคะ เดี๋ยวพักก็จะกลายเป็นสีแดง อันนี้เพาะช้าหน่อยนะ ช้าแต่ก็ได้ผลได้ผล นี่ก็เหมือนกัน อันนี้เป็น Spitz อันนี้เป็นปาปริก้าหวานที่เป็นพันธุ์ผลเล็กนะคะ น่าจะเป็นสีส้มนะ แต่ว่าเขายังไม่แก่เต็มที่นะ อันนี้ก็หวานนะคะทุกคน แต่มันยังไม่สุกนะ พริกหนิงเก็บไปเยอะเลยนะคะ มีพี่คนไทย สั่งซื้อนะคะ หนิงก็เลยโอเค ขายให้พี่เขานะ <laughs> ก็เหลือ เนี่ยมันหลอมมาแหลม แต่น้องนวลก็เหลืออยู่เยอะเลยนะคะ แต่มันเขียวเนาะ นู่นน่ะ เต็มเลย ไปดูไม้เนี่ยเหมือนพริกหยวกเลยนึง ตอนแรกนึกว่าเพปเปอโรนี เพปเปอโรนีมันจะ เล็กกว่านี้นะ พริกหยวกแน่เลยเนี่ย ฮ่า หลงไปหลงมานี่ก็อันนึงนะคะ นี่ก็ปาปริก้าหวานนะคะ เนี่ย โอ้ยดกมากเลย เนี่ยยิ่งแบบ เห็นไหมคะ ผลเขาจะเรียกผลนะมันความลักษณะมันต่างกันกับพันธุ์เมื่อกี้นะ เห็นไหมเนี่ยมันจะแบบลักษณะยาวลงมาแล้วก็ฝักใหญ่ผลใหญ่กว่า นี่ดูโอ้โห อันเมื่อกี้จะก้นแหลมๆนะคะ แหลมๆเรียวๆนี่ โอ้ยไล่หนูมาดงพริกแม่ทำไมนี่หนูตัวเล็ก โอ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหม ปล่อยหนูไปนั่น โอ้ยลินดีเอ้ย เปียกแฉะฝนตกเอ้านั่น เฮ้ยไปไหนแล้ว มะเขือแตกโดนฝนอ่ะทุกคน เก็บเลยดีกว่าเก็บเขียวๆนี่เลย เขียวๆก็เก็บ เยอะเลยเนี่ยค่ะ ตำส้มตำก็อร่อยนะทุกคน ขึ้นเองนะคะนี่ เลื้อยเต็มเลยเนี่ย นี่ เต็มเลยทุกคน ยังจะเก็บไปแบบสีแบบนี้แหละ โอ้โหเลื้อยเต็มเลย ตำน้ำพริกตำส้มตำก็อร่อยนะ นี่ ตัดเป็นพวงเลย มันยาวด้วยเนี่ย มันไม่มีแดดอะทุกคนดู เขียวๆเป็นพวงเลยค่ะนี่ดู Grünkohl เคลค่ะทุกคน งามเต็มเลย เอาไว้หลังหิมะตกก็ได้นะเนี่ยทุกคน ดูหอม หอมยักษ์ หอมยักษ์หนึ่ง <laughs> โดนไอ้ ต้นนี้ทับ มันใหญ่มันมาทับกัน ต้นเคต้นเนี่ยมาทับหอมยักษ์เทได้เต็มเลยค่ะทุกคน มะเขือม่วง โอ้ยมีหนาม ปักมือโอ้ยโอ้ยโอ้ย เธอสวย <laughs> แต่ว่าเธอมีน้ำ โอ้ย เหนียวจังเลย อุ้ยดูค่ะนี่ หนึ่งอยู่นี่ อึ๊บ อึ๊บนี่ มันหนาวแล้วอ่ะทุกคนก็เลยไม่ค่อยแบบโตให้แล้วอ่ะโอ้เสียดาย ตั้งเยอะเลยนะคะเนี่ยจะให้ทุกคนดูพริกไอโฟนเม็ดนี้ เขาติดดินแล้วเดี๋ยวนิ้งจะเอามาโอ้โห ฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวปัดพริกแป๊บนึงเอ้ยปัดดินโอ้ยถั่วก็ร่วงใบไม้ก็ร่วง ลูกแพรก็ร่วงหมดต้นละมั้งนั่นน่ะ ต้องไปเก็บอีกทุกคนอันนี้ผักเห็นไหม ยังเหลือเยอะเลย เก็บโคลาบี้ด้วยดีกว่าโคลาบี้หัวไม่สวยเลยทุกคนโอ้ หัวเป็นแบบ เนี่ย <laughs> ทำไมเป็นเยี่ยงนี้ หัวไม่สวยเลยค่ะ นี่มีหัวสวยๆอยู่นะแต่เดี๋ยวแตก นี่ทุกคนดู เก็บสีเขียวสักอันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง ตั้งกล้องก่อน อึ๊บ นี่ เอ้ย โอ้โหลาก โอ้ยหัวแตก โอ้ย กระหล่ำก็ปล่อยไว้ได้อยู่ค่ะเนี่ย อันนี้เพิ่งเริ่มห่อเองอันเล็กๆ <laughs> น่ารักจัง ตำแตงค่ะตำแตง